สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปโละล้างสต็อกเดือนสิงหาคมนะคะล้างรหัสสักทีหนึ่งนะคะ เพื่อจะลงของใหม่ วันนี้น้ำส้มมีเสื้อพลีทนะคะ ที่เคยขายดีมาก เอามาทั้งหมดแบบ ห้า หก เจ็ด สีเลยนะคะ แล้วก็ขายดี ตอนนี้น้องเหลือสองสีสุดท้ายนะคะ ซึ่งส้มจะเอารหัสนี้ล้างไปแล้วก็เอาทุน ไปซื้อไปหาผ้าพีทเสื้อพีทดีไซน์ใหม่มาให้นะคะ ก็ตอนนี้เหลือสองสีสุดท้าย ซึ่งเป็นสีที่ฮอตขายดีนะคะ สีสวยสีขายดีไม่รู้ทำไมเหลือเหมือนกันเนี่ย งงกับตัวเอง สีแรกเป็นสีส้มอิฐนะคะ แม่ดูรายละเอียดนะคะ งานพีทของเราเป็นพีทเล่นลายแบบอัดแน่นๆนะคะ ไม่ใช่เป็นพีทตลาดนะ ดูสิคะ สวยแล้วก็ดีไซน์เป็นปกเป็นปกทับสองชั้นนะคะ อย่างที่ส้มใส่เคยใส่ให้ดูนะคะ ตัวนี้ใส่ออกงานได้เรียบหรูขอเข็มกลัดแค่สักชิ้นหนึ่งติดตรงนี้พอเลยนะคะ มีสองสีสีสวยทั้งคู่ สีเหลืองทอง แล้วก็สีส้มอิฐ คือเป็นสีขายดีทั้งคู่ ส้มไปทำสต็อกมาเยอะ แล้วก็ตอนนี้คือเหลือสองสีนี้นะคะ จากราคาเต็ม เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เกือบ แปดร้อย นะคะ ขอขายเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ถูกมาก ถูกมากๆ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น จัดส่งฟรีนะคะ โอนชำระจัดส่งฟรีเก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาทนะคะ สั่งรหัสด้านบนซ้ายมือนะคะ แล้วก็สั่งพลีทส้มอิฐพลีทเหลืองทองนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้ ไม่ได้มีแค่รุ่นนี้นะคะ มีรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้เหลือสีสุดท้ายนะคะ รุ่นนี้เหลือสีสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นสีโอรสนะคะ น้องเคยขายดีมากอยู่พักหนึ่ง แต่ว่าน้องเหลือสีสุดท้าย เหลือไว้ให้ทำไม นะคะ รุ่นนี้เป็นสีโอรสนะคะ เป็นลายดอกเป็นลายดอกไม้นะคะ ตัวนี้เป็นพลีแบบพังหักนะคะ ตัวนี้เป็น free size ได้ถึง สี่สิบหก เลยนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ ด้านบนจะเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะซับในด้วยด้วยผ้าพีทลาย เป็นผ้าลายพื้นนะคะ ที่เป็นแบบพื้นสีลายเนี้ย ลายพีทนะคะ แต่ไม่เป็นผ้าพีท ก็คือจะเห็นประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผ้าพิมพ์ลายอัดพีทนะคะ เป็นดอกไม้ ตัวนี้ แล้วก็แขนกุ้งกิ้งมาก ก็คือมันจะมีผ้าในส่วนของเป็นผ้าชีฟองเนื้อพิมพ์ลายนะคะ ที่เป็นเรียบๆนะคะ ตรงแขน แล้วก็เป็นอัดพีทตรงปลายแขนอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งซึ่งพีทเนี่ยจะไม่เหมือนกัน พีทตรงตัวจะห่างๆนิดนึงนะคะ ให้ความรู้สึกปล่อยๆ พีทตรงปลายแขนจะแน่นนิดนึง ให้ความรู้สึกแบบละเอียดละเอียดนะคะ แบบว่าหวานๆ แล้วก็แต่งด้วยเทปลูกไม้ งานดีไซน์แบบเยอะมากนะคะ ตัวนี้ขายอยู่ที่ หก ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ปกติ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ น้องมี สามสี่ สีนะ เหลือสีสุดท้าย แต่มีหลายตัวนะคะ มีหลายตัวถ้าใครชื่นชอบนะคะ ตอนนี้น้ำส้มเหลือสต็อกอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวนะคะสำหรับตัวนี้เอาไป ห้าร้อย พอค่ะ ตัวนี้เอาไป ห้าร้อย พอนะคะ รหัสด้านบนซ้ายมือขอเป็นรหัสเดียวกันแล้วกันนะคะ ถ้าชอบตัวนี้ ห้าเก้าศูนย์ ถ้าชอบตัวนี้ ห้าร้อย ถ้วนนะคะ ก็สั่งเอ่อพลีทส้มอิดพีชเหลืองทอง ห้าเก้า หรือสั่งโอรสอ่อน ห้าถ้วนนะคะ ก็หมดแล้วนะคะ จะหมดแล้วนะคะ เหลือไม่กี่ตัวสุดท้ายนะคะ เหลืออย่างละไม่กี่ตัวสุดท้าย เอามาลดเท่าทุนดั้มราคาขอค่าส่งนิดเดียว ขอแค่ค่าส่งจริงๆ จริงๆเลยนะคะ แล้วก็จะล้างเคลียร์สต็อก แล้วก็จะไปเอารุ่นใหม่มาลงและนะคะ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื้อพีชตัวนี้เป็นเนื้อแน่นๆนะคะ ส่วนเนื้อนี้ก็คือเน้นรายละเอียด เน้นดีไซน์งานสวยๆหวานๆนะคะ ใส่สบายๆนะคะ พีชตัวนี้ใส่ออกงานได้เลยนะคะ ขอแค่เข็มกลัดเพชรสักชิ้นหนึ่งนะคะ หรือแบบเครื่องประดับสักชิ้นหนึ่งเป๊ะเวอร์ออกงานได้นะคะ ก็ขอฝากสต็อกน้องส้มไว้ด้วยนะคะ เหลือไม่กี่ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เหลือสีตามนี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นพีชเรียบรุ่นนี้ พีชแน่นรุ่นนี้นะคะ จาก เจ็ดร้อยเก้าสิบ เหลือแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลดไปเท่าทุนเลย กำไรไม่ได้ได้เยอะค่ะ เน้นขายปริมาณนะคะ แต่ตอนนี้เหลือน้องเหลือในส่วนที่เป็นกำไรของหนูนะคะ หนูขอเอาทุนคืนแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสีโอรสของจริง สีจริงจะสีหวานมากนะคะ สีจริงจะสีหวานมาก สีโอรสอ่อนนะคะ ห้าร้อยถ้วนค่ะ ห้าร้อยถ้วนพอนะคะ ถ้าใครรับคู่กันนะคะ ตัวนี้ให้สี่ห้าเลย ลดสุดๆนะคะ เพราะว่าน้องเหลือแบบเหลือนิดๆหน่อยๆอ่ะ ไม่อยากให้มันมีค้างอ่ะ อยากจะเคลียร์รหัสทิ้งนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ คุณแม่ขา ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ